สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ขอยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนนะ ก็จะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความสัมพันธ์ และก็สุขภาพ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ควรระมัดระวังร่วมด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ อ้อขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนะคะ อ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์เป็นรอบเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนได้นะคะ ก็ยังรับสมัครอยู่ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ แล้วก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเรามาดูพลังงานกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารเป็นเรื่องราวอย่างไร เป็นพลังงานยังไงบ้างนะคะ อ่า มาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจสนับสนุนได้รับการตอบรับดีมาตลอดเลยนะคะ มาดูกันค่ะเมถุนดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ใบแรกสิบถ้วยก็มาเลยนะ ยอดเยี่ยม <laughs> นะคะ Strength นะคะ Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญนะคะ สี่ถ้วย Four of Chalice นะคะ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบนะ แล้วก็ เจ็ดไม้เท้าค่ะนะคะ ห้าดาบนะ เจออะไรมาเนี่ยนะ Knave of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณเนาะ เป็นไพ่ สิบไม้เท้า นะ ไม่แย่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่แย่เลย เรามาดูกันค่ะ คุณเป็นยอดนักสู้ชีวิตนะคะ ผู้พิชิตเป้าหมายมากเลย ชาวเมถุนนะคะ เป็นนักสู้สู้ชีวิต มีความบุกบ่าฝ่าฟันนะคะ แม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ คุณก็ยังมีความอดทนต่อตรงนั้นนะคะ แล้วก็นำพาให้ตัวเองผ่านพ้นมาได้ตลอดเลย เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมากๆนะคะ อืม ชีวิตของคุณอยากได้อะไรต้องหาเอง ต้องทำเอง ต้องสร้างเอง แล้วก็มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงเนาะ คุณเป็นคนขี้เบื่อนะคะไม่ชอบความจำเจ ไม่ชอบกฎระเบียบ ไม่ชอบการโดนควบคุมการบังคับ เพราะว่าคุณจะเป็นสไตล์ของคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ชอบควบคุมคนอื่น แต่ไม่ชอบให้คนอื่นมาควบคุมคุณนะคะ ก็มีนิสัยของความใจร้อน นะคะ โมโหร้ายอยู่เหมือนกันนะ เวลาคุณโกรธอะไรขึ้นมาเนี่ยแบบโมโหรุนแรงเหมือนกันนะคะ คุณก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจและมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างชัดเจน ด้วยพลังงานของการเป็นธาตุลมเนาะ แต่ข้อเสียคืออาจจะเป็นคนที่โลเลเปลี่ยนแปลงง่าย เปลี่ยนใจได้ง่ายนะคะ ไม่ได้ยึดติดอะไรมากนักอะอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วตอนนี้ครูเห็นว่าชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนน่าเบื่อมากเลยนะคะ ชีวิตต้องอยู่กับความกดดัน รับแรงกดดันจากปัญหาที่มันเข้ามาเยอะแยะไปหมด แต่ตอนนี้คือ อะไรอะไรมันดีขึ้นผ่อนคลาย หลายๆคนคือได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัว ได้รับกำลังใจการสนับสนุนจากคนในครอบครัวดีขึ้นนะคะ ก็มันทำให้คุณ มีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจ ที่จะสู้งานต่อสู้ชีวิตต่อนะ ในเดือนนี้คุณก็จะเข้มแข็งขึ้น นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แล้วก็ค่อนข้างจะมีความรอบคอบมาก ไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำลายชีวิตคุณอีกแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันนะคะ ทำเวลาเดี๋ยวแบตหมดนะคะ ในเรื่องการงานก็คุณก้าวผ่านจุดที่มันน่าเบื่อมากๆได้แล้ว ในช่วงอดีตที่ผ่านมาทำงานหนักมากค่ะ มีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องทำจัดการแก้ไขปัญหาเยอะนะคะ จนทำให้คุณอยู่ในภาวะเบิร์นเอาท์นะคะ ภาวะหมดไฟ นะคะ ไม่มีความตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเลย ทุกอย่างมันเป็นการฝืน ฝืนตัวเองทำงานเพื่อความอยู่รอดนะคะ ก็ คุณอาจจะตอนนี้ดีขึ้นนะคะ การงานของคุณเข้าที่เข้าทาง การทำงานได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี แล้วก็มีคนเริ่มเกรงอกเกรงใจคุณแล้วนะ เวลาคุณทำอะไรออกมา ออกคำสั่งอะไรออกมา ลูกน้องเริ่มทำตามละ เริ่มไม่แข็งข้อกับคุณ เริ่มไม่ต่อต้านคุณแล้ว เมื่อก่อนนี้บอกอะไรไปเขาไม่ทำอะไรให้กับคุณเลยนะคะ เมินเฉยต่อคำสั่งของคุณ ต่อต้านคุณแบบเงียบๆนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีการลงดาบลงโทษหรือว่าคุณอาจจะมีจุดที่แสดงให้คนอื่นรู้ว่าเวลาคุณดุคุณเป็นคนเอาจริงนะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่อะไรก็ได้ มันก็เลยทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกเกรงใจคุณมากนะคะ กลัวไหม ก็กลัว <laughs> เพราะว่าเด็ดขาดมากนะคะ คุณเป็นคนพูดจริงทำจริงนะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ลูกน้องอยู่ในระบบนะคะ สามารถควบคุมลูกน้องได้ แล้วก็เวลาทำงานอะไรต่างๆ ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะคะ เนี่ยแหละ พอคุณปรับลุคตัวเองใหม่นะ คนก็เกรงใจคุณมากขึ้น การทำงานก็ง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณดูมีความพยายามมากนะคะ บุกบ่าฝ่าฟันตั้งใจนะคะ ทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุด หรือว่าเป็นช่วงเวลาของการแบบ หามันเริ่มเริ่มกระจายงานนะคะให้ลูกน้องบริวารช่วยแล้วนะคะเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการงานที่ดีขึ้นนะคะก่อนหน้านี้มันแย่มันแย่มากๆเลยปัญหามันมาพร้อมกันแต่ตอนนี้คือคุณอาจจะมีสติในการทำงานมีสมาธิสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะก็ทำให้การงานมันราบรื่นได้เหมือนกันนะคะแต่เดือนนี้รู้สึกว่าช่วงปลายๆเดือนพฤศจิกายนจะมีงานหนักเพราะว่ามันใกล้จะเข้าปีใหม่คุณอาจจะต้องปิดยอดปิดงบหรือเร่งทำยอดให้ครบในในเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ให้กับคุณน่ะก็อาจจะเป็นช่วงกดดันในช่วงปลายๆเดือนพฤศจิกายนนะคะนะแต่ขอขอให้คุณกระตือรือร้นยิ่งกระตือรือร้นดีมากเท่าไหร่การงานก็จะดีมากขึ้นมากขึ้นทุกอย่างมันอยู่ที่การอยู่ภายใต้การควบคุม control ของคุณเองทั้งหมดนะคะบางเรื่องไม่เกี่ยวข้องกับโชคชะตาเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการอยากได้อะไรสร้างเองอยากได้อะไรทำเองควบคุมเองจัดการเองนะคะแต่ ไม่เกินกำลังความสามารถของคุณแน่นอนนะคะทุกอย่างจะง่ายขึ้นดีขึ้นนะคะประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเดือนนี้นะคะแต่ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะเรามาดูในด้านของการเงินการเงินเป็นยังไงนะคะพลังงานนะคะโอ้โห ค่อนข้างบางคนโดนโกงไหมโดนฉ้อโกงแรงมากนะคะหรือว่า อาจจะเสียหลักทางการเงินโดนกลั่นแกล้งมีปัญหาชีวิตอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นนะคะ ก็หาเงินมาก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็นเงินตัวเองเลยนะคะไปเป็นเงินของเจ้าหนี้นะคะ หมดนะคะแต่ตอนนี้ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะการเงินหมุนเวียนภายในครอบครัว นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีสติดีมากไม่ใช้จ่ายอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปไม่ซื้ออะไรที่มันพร่ำเพรื่อพยายามใช้ของที่มันมีอยู่ในบ้านให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะเหมือนคุณควบคุมความอยากตัวเองได้ดีเพราะฉะนั้นกระแสการเงินของคุณก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะอืมแต่คุณก็ยังไม่หยุดทำงานหนักนะต่อให้เงินคุณดีขึ้นแค่ไหนคุณก็ยังสนุกกับการทำงานอยู่นะคะแต่บางเรื่องคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือภาระในครอบครัวสิ่งที่คุณรับผิดชอบนะคะเพราะว่าคุณเป็นจิตวิญญาณของนักรบนะคะยัง ต้องเป็นการ ฝ่าฟันเพื่อคนอื่นด้วยนะคะแต่ก็ ใดๆก็จะดีขึ้นนะปัญหามรสุมการโดนกลั่นแกล้งจากอันธพาลอะไรต่างๆก็จะหายไปนะคะเนาะการเงินก็มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการทำงานเป็นหลักเลยค่ะทุกคนนะเดือนนี้ไม่มีโชคลาภค่ะแต่ทำมาค้าขายคือขายดีขึ้นขายของแทบไม่ทันเลยนะคะจะมีลูกค้าไหลๆๆเข้ามาแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมานาเงียบมากนะคะมีก็เหมือนไม่มีลูกค้าแบบแบบอาจจะไม่เห็นว่าเราเปิดร้านซะด้วยซ้ำทั้งที่เราก็เปิดร้านนะนะคะแต่ลูกค้ามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรมาเปลี่ยนไปละเวลามันเปลี่ยนเราก็เริ่มต้นใหม่เพราะว่าจะจะมีลูกค้ามาซื้อของมาอุดหนุนใช้การบริการในร้านค้าของคุณในธุรกิจของคุณเยอะแล้วก็คุณจะทำงานแทบไม่ทันเลยนั่นเป็นจุดของการรับทรัพย์อย่างมากเลยนะคะเรามาดูในด้านของสุขภาพค่ะนะคะ ก็มีเหตุในเรื่องของเลือดตกยางออกกันมาแล้ว มีภาวะสมาธิสั้นท้องผูกนะคะ เรื่องของระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดี อาจจะเกิดจากความเครียด การไม่ได้ขยับตัว การไม่ได้ออกกำลังกาย หลายๆอย่างส่งผลออกมาทางปัญหาสุขภาพร่างกาย แต่ตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ รู้สึกนิ่งขึ้น มีสมาธิสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ระบบอะไรต่างๆในร่างกายคือทำงานเนี่ยพร้อมเพรียงกันมาก สามัคคีกันมากนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะใส่ใจสุขภาพไงเนาะอืมรวมไปถึงในบ้านอาจจะมีคนป่วยนะคะ เป็นอัลไซเมอร์อะไรต่างๆ คือคุณไม่ป่วยก็เหมือนคนป่วยตามเขา เพราะคุณต้องดูแลเขามากเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็สุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไร มากสุดก็ปวดคอบ่าไหล่หลังนะคะ เส้นตึงจากการทำงานเยอะในนั่งในท่าเดิมๆนานเกินไปนะคะ ก็ส่งผลได้ก็ค่อยๆนวดผ่อนคลายเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ เรามาดูในความรักของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนเป็นยังไงสำหรับคนมีคู่ก่อนเลยเนาะ เริ่มคนมีคู่ก็บ้านแตกสลายขาดกันไหมคะ การทะเลาะกันความไม่เข้าใจหรือว่าคนรักของคุณเป็นคนที่มีอีโก้แรงมาก ไม่เคยเห็นใจคุณเลย ชอบเมินเฉยนะคะ แล้วชอบเมินเฉยต่อปัญหาแล้วปล่อยให้คุณแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียวแล้ว คุณอาจจะทะเลาะกันจะเลิกกันก็ได้นะ แบบรวมไปถึงการมีปัญหากับคนในครอบครัวเขา พ่อแม่เขาไม่ยอมรับคุณ แต่ตอนนี้พวกเขาก็ดูยอมรับคุณมากขึ้นนะ นะคะ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความอดทนเก่งมากนะคะ อดทนสุดๆ เขาจะบ่นเขาจะว่าอะไรคุณยังทำดีของคุณต่อไปนะ นั่นแปลว่าคุณอยู่ในสายตาของพ่อแม่เขาแล้ว พวกเขายอมรับคุณมากขึ้น รวมไปถึงแฟนของคุณ คนรักของคุณก็ใจดีกับคุณมากขึ้นนะคะ เขาอยู่ยอมคุณอะ แต่ก่อนเขาไม่ยอมคุณเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาอาจจะใส่ใจคุณมากขึ้น แคร์ความรู้สึกคุณ ถามคุณมากขึ้นว่าคุณต้องการอะไรคุณเหนื่อยไหมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แฟนของคุณพยายามอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ อยากจะรั้งคุณเอาไว้ อยากจะเก็บคุณเอาไว้ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิตของเขา เขาได้เห็นคุณค่าของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ยอมสูญเสียคุณไป ถ้าเลิกกันเขาจะง้อคุณนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียคุณไป แต่ในเชิงของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่เขา ตอนนี้เขา เขายอมรับคุณแล้วนะคะ เขาเห็นละว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง คุณต้องเหนื่อย คุณต้องโดนใส่ร้าย คุณต้องต่อสู้มามากเพียงใด พวกเขาเห็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่กับลูกเขามากที่สุดในวันที่ลำบากก็ได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เขาไม่มีอคติอะไรกับคุณแล้วค่ะนะคะ เปิดใจที่จะยอมรับนะคะ เป็นวันที่ฟ้าเปลี่ยนแล้วเนาะ เมื่อก่อนคุณอาจจะโดนแกล้งนะคะ โดนเยอะ ครอบครัวเขาก็เลยเชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอกเล่ามานะคะ อคติลำเอียงไม่ยอมรับคุณนะคะ รวมไปถึงการโดนมนต์ดำ การโดนคุณไสยไสยศาสตร์ด้วย มีคนไปทำให้ให้เขาเกลียดคุณอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นบรรดาคู่ลูกเขย คู่ลูกสะใภ้ ก็มีส่วนนะคะ เพราะความอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่พ่อแม่เขารู้สึกกับคุณคือ รู้สึกละอายแก่ใจ ในการกระทำในคำพูดบางอย่างที่เขาพูดต่อว่าคุณในการดูถูกคุณ หรือการกระทำที่ไม่ยอมรับคุณในตอนแรกนะคะ คือมันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก แต่พวกเขาได้รับเวรกรรมแล้ว แต่ตอนนี้เขาอยากได้คุณเป็นลูกเขยลูกสะใภ้แล้วนะคะ เพราะความดีค่ะ เพราะความดีของคุณ เพราะความซื่อสัตย์ เพราะความสามารถของคุณด้วย พวกเขายอมรับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีในชีวิตคู่ของคุณนะ จะลงหลักปักฐาน จะมั่นคง จะเหนียวแน่นมากขึ้น ไม่มีใครมาทำลายความสัมพันธ์นี้ได้ ส่วนคนที่คิดร้ายกับความสัมพันธ์ของพวกคุณก็กำลังรับกรรมอย่างหนักเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในด้านของความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจน สถานะคนคุยนะคะ ก็เดือนนี้เป็นข่าวดีค่ะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่มีตัวตนกับเขามานานมาก แล้วคุณใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ใดๆแล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อย่าคิดมากนะ มันเป็นบททดสอบนะคะ แฟนของคุณจากคนคุยนะคะ จากคนที่มีอีโก้ ดื้อรั้นทะนงตัวสุดๆเลยอะ ตอนนี้เขาค่อนข้างมีความอ่อนโยนนะ เขาดูปรับตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ถ้าเขาไม่เคยขอโทษคุณเลย เขาอาจจะยอมเอ่ยคำขอโทษเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้เช่นเดียวกัน เหมือนยอมให้คุณควบคุมเขาแต่โดยดีอะนะคะ เออ ยอมแล้ว จะให้ทำอะไรก็ได้ ขอแค่อย่าไปจากชีวิตเขาได้หรือไม่ นะคะ เขาอยากจะดูแลคุณ เขาอยากจะขอโอกาส เขาอยากได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะ คนคนนี้คือเหมือนได้ข้อคิดอะไรเยอะมาก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือเขาทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะ ว่าคุณต่างๆนานาทำให้คุณเสียใจ เอาเปรียบในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุยซ้อนด้วยนะคะ เยอะไปหมดเลย แต่คุณเอาชนะใจเขาได้แล้วนะคะ คือความนิ่งของคุณสยบทุกสิ่งทุกอย่าง ความซื่อสัตย์ความดีของคุณด้วย ทำให้เขาเห็นคุณค่าและอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะบุกมาตื้อคุณ มาทำดีกับคุณเข้าหากับคุณมากขึ้นนะคะ อะไรใดๆเนาะ คนรอบตัวเขาเป็นยังไงกับคุณบ้าง ก็โดนมาเยอะเหมือนกัน พอๆกับคนมีคู่เลยนะคะ ไม่ได้รับการยอมรับนะคะ แต่ตอนนี้พวกเขายอมรับคุณแล้วนะคะ ยอมรับมาก คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีความอดทน ความพยายามมากๆเลยนะคะ พวกเขาเห็น เห็นในความดี เห็นในความน่ารัก และก็รู้สึกละอายใจนะ ในการดูถูก ในการไม่ยอมรับคุณ ในการนินทาว่าร้ายคุณลับหลัง พวกเขา รู้สึกละอายแก่ใจแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นคุณอาจจะโดนง้อจากคนคุยและก็ มีเกณฑ์เนาะที่จะ มีข้อตกลงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์จะได้ไปต่อนะคะ จะได้คบกันนะคะ แล้วเขาก็จะดูค่อนข้างเกรงใจคุณมากนะ ไม่กล้าหืออืออะไรเลย ไม่กล้าต่อต้าน ไม่กล้าต่อว่า เพราะว่าคุณเวลาที่คุณจะไปจากความสัมพันธ์คุณไปแบบเด็ดขาดมากนะคะ คนคนนี้ก็เลยกลัวในความเด็ดขาดใจแข็งของคุณมากเลยนะคะ ก็เป็นผลดีนะคะ ทำให้เขากลัวบ้าง ทำให้เขาเกรงใจบ้าง เพราะเมื่อก่อนเขาไม่เกรงใจคุณเลยนะคะ อืม เขามองข้ามคุณไปหมดนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้แลดูอยู่กับครอบครัวนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำงานหนักมากนะคะ คุณอาจจะกลายเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะ เพราะว่าคุณมาจะเจอความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ ความรักที่ผิดหวัง การโดนนอกใจ การโดนหักหลัง คุณเหนื่อยนะคะ กับการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งทุกครั้ง คุณเหนื่อยที่จะคุณจะต้องมาฮีลใจตัวเองให้แข็งแรง เข้มแข็งนะคะ หลายๆคนอยากมีครอบครัว อยากแต่งงานแล้วนะคะ แต่ คู่ครองอยู่ไหนก่อน <laughs> นะคะ คุณอาจจะมีคนที่ถูกใจอยู่แล้วนะ มีคนที่ถูกใจนะคะ มีคนที่เล็งๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เหมือนก็กล้ากลัวอยู่เหมือนกันว่าจะเข้าไปหาเขายังไง จะทักหาเขายังไง จะคุยยังไง จะจีบยังไงเนี่ย หาจุดเริ่มต้นไม่ถูกเลย เพราะว่าคนคนนี้ก็ดูดีมากเลยนะ เป็นคนมีชื่อเสียงมาก หน้าตาดี ผิวพรรณดี แล้วก็ ชีวิตเขาดูแบบยุ่งๆเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะหาจังหวะไหนนะคะ ที่จะไปติดต่อสื่อสารกับเขาเหมือนกันนะ แต่ต้องกล้าค่ะนะคะ ด้านได้อายอดงานนี้นะ ถ้ามัวแต่ช้าอาจจะมีคนมาจีบไปก่อนนะ เพราะว่าคนคนนี้ก็ดูเป็น rare item อยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ อืม หรือว่าอีกพูดกลับกันได้ ในขณะที่คุณกำลังทำงาน กำลังเป็นตัวของตัวเอง กำลังใช้ชีวิตอยู่ มีคนแอบส่องคุณนะคะ แอบส่อง แอบมอง แอบสังเกตคุณและอยากเข้ามาคุยกับคุณมากๆ คนนี้ก็ไม่ใช่ใครล่ะค่ะ ก็เคยเป็นคนที่เมินคุณไป เคยเป็นคนที่ไม่เลือกคุณ เคยเป็นคนที่ตัดสินใจ อ่า ไม่เลือกคุณตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้มาเสียดายคุณมากนะคะ อยากได้คุณคืนนะคะ อยากแต่งงานกับคุณ เพราะคุณดีมากเลย คุณ perfect มากนะคะ ในสายตาเขาเนาะ คุณดูเป็นคนเก่งอยู่ได้โดยที่คุณไม่ง้อเขาแล้วอะค่ะนะคะ คนคนนี้ยิ่งหึงหวง อยากแสดงความเป็นเจ้าของ อยากควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเห็นการติดต่อสื่อสาร การเข้ามาของเขาที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงรุกมากๆนะคะ จู่โจมมาจีบคุณ มาตื้อคุณเข้าหาคุณแบบสุดๆได้เหมือนกันนะคะ แต่ในมุมของคุณก็ใจแข็งสุดๆเหมือนกันนะคะ คุณไม่อยากกลับไปเจ็บเนาะ คุณก็เลยค่อนข้างจะแบบ ไม่ได้คิดอะไรอยากอยู่เป็นคนโสดที่ชิลๆทำงานไปเรื่อยๆขอให้มีเงินมีงานมีโอกาสดีๆเข้ามาแค่นี้ก็เป็นรางวัลแล้วเพราะว่าคุณเจ็บกับความรักครั้งนี้นะคุณกว่าคุณจะฮีลตัวเองได้กว่าคุณจะยืนหยัดลุกขึ้นมาสดใสได้มันใช้เวลานานและมันยากมากๆเพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยู่ในจุดที่คุณรักตัวเองและไม่ได้คิดที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาง่ายๆคุณค่อนข้างจะมีกฎเกณฑ์ของตัวเองมีการตั้งแง่หรือว่ามีการตั้งกำแพงสูงเลยแหละนะคะใครจะมาทำลายกำแพงของคุณได้นะตอนนี้นะอืม บทสรุปนะคะ อืมจะมีคนอยากมาสารภาพบอกรักเข้าหาเอาใจคุณ ดูแลคุณนะคะก็เป็นคนที่เคยหมางเมินคุณไป เคยไม่เลือกคุณน่ะก็คนคนนั้นแหละนะคะเดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จนะ อะไรต่างๆนะคะความรักครั้งนี้ดูทรงแล้วคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะนี่คือเรื่องราวดวงของชาวราศีเมถุนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคนนะคะก่อนจากกันไปขออนุญาตนะคะฝากวัตถุมงคลเครื่องรางสีผึ้ง นะคะตัวแรกก็จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะตัวนี้จะเป็นสีผึ้งสำหรับการเสริมเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจ ดึงดูดความรักดึงดูดเนื้อคู่นะคะช่วยให้ความรักสมหวังนะคะการเจรจาในความรักความสัมพันธ์การง้อแฟนอยู่ที่สามอ่ะขอโทษค่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครสนใจทักได้ตัวต่อมาจะเป็นสีผึ้งเมตตามหานิยมนะคะเป็นตลับแบบพกพาเบาๆนะคะตัวนี้ทาสำหรับการค้าขายเลยค่ะเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้านะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะมีพร้อมส่ง ต่อมาจะเป็นสมเด็จพระนางพญานะคะ จะเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะคนเคารพเกรงอกเกรงใจนะคะหนุนนำชื่อเสียงเมตตามหานิยมแล้วก็ช่วยคุณแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะในส่วนของสมเด็จพระนางพญาก็แถมสีผึ้งตัวนี้ให้ด้วยนะคะอ่าแถมให้ฟรีนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นเบี้ยแก้นะคะเบี้ยแก้จะเป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำนะคะล้างอาถรรพ์ต่างๆอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็แถมสีผึ้งเมตตามหานิยมตัวนี้ให้ด้วยนะคะและสุดท้ายจะเป็นจี้ของท่านเทพทันใจนะคะเน้นการขอพรได้ทุกเรื่องที่คุณพึงปรารถนานะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมสีผึ้งให้เช่นเดียวกันนะคะใครสนใจทักได้เลยมีของพร้อมส่งนะคะหรือว่าสมัครเรียนหรือติดต่อดูดวงส่วนตัวก็แอดตาม ไอ ดี ไลน์ ที่แจ้งนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ